สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะในมือของอ้อค่ะ ผลสีส้มนี้นะคะ มันคือผลของมังคุดป่าค่ะเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูทั้งถาดนี้เลยค่ะ เป็นมังคุดป่าที่เก็บมาจากป่าทำไมก็ถึงเรียกว่ามังคุดป่า เพราะว่ามันจะมีลักษณะผลที่คล้ายๆกับมังคุดนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นสมุนไพรเป็นไม้ป่าที่มีฤทธิ์รักษาเอดส์หรือมะเร็งนะคะ และสรรพคุณอื่นเพื่อนๆต้องกดเข้าไปอ่านกันอีกที เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อของมังคุดป่าไปพร้อมๆกันกับอ้อเลยนะคะ อ้อจะทำการปอกค่ะ เปลือกค่อนข้างเหนียวนะคะ เพื่อนอ้อใช้มีดแล้วก็อยู่คนเดียวค่ะ เอาใหม่เอาผลที่มันแก่ๆหน่อย เอาผลนี้แล้วกันนะ ออกแดงๆเนี่ยนะ ผ่าแบบลายครึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เปลือกแข็งมากเลยค่ะ คงจะแข็งๆเหมือนกับมังคุดนั่นแหละ อ้าว อันนี้อ้อผ่าครึ่งออกมาเลย กลายเป็นว่าอ้อตัดเมล็ดมันซะงั้น หอมมาก เอาใหม่ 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 ปอกใหม่ ฟันเลยละกัน อ่า ไอแพท แกผ่าฉันมาที อันนี้เพื่อนๆดูก่อนนะ เดี๋ยวนะ ผ่าให้เห็นนวลมันนะแพท อันนี้นี่เพาะไม่ได้แล้วนี่กูเสียหมดเลยเนี่ย ฮะ <laughs> จะชิมรสชาติมันไปพร้อมๆกับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆรู้อย่างหนึ่งว่า หนึ่งเลยนะคะ เมล็ดนะคะ อุ้ย เป็นแบบนี้ค่ะเพื่อน เห็นไหม เป็นแบบนี้ นวลสวยนะคะเนี่ย นะคะ พัดแพทแผ่ผ่าออกมาอีก ฉันจะชิม ที่เขาเรียกว่ามังคุดป่า เพราะว่าเนื้อมันแบบค่อนข้างที่จะเหมือนมังคุด ผ่าออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะเอามาชิมอีกลูกหนึ่งนะคะเพื่อน จัดมา สีสวยนะคะ สีสวยมาก โอ้ยกลิ่นหอมอ่ะ รู้ทำไมมันกลิ่นหอมอย่างเงี้ย กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะคะเพื่อน นะคะ อ่า ชิมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อืม หอมค่ะ ทานทั้งเมล็ดเลยได้ เปรี้ยวอมหวาน สำหรับเพื่อนๆที่ชอบผลไม้ที่ไม่เปรี้ยวมาก ไม่เปรี้ยวมากนะคะ อืม มันจะเหมือนมังคุด ตรงที่ว่าเวลาปอกออกมาแล้วผลมันจะเหมือนมังคุด มีเมล็ดเหมือนมังคุด แต่เราสามารถทานได้ทั้งเมล็ด มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวนำหวานตามสำหรับใครที่ชอบผลไม้ที่รสชาติไม่เปรี้ยวมากเหมาะเลยนะคะ สรรพคุณอื่นๆไปดูท้ายคลิปวิดีโอ ใครๆสนใจอยากจะได้ หอมตลอดเวลา อันนี้อ้อว่าน่าปลูกอยู่นะเพื่อนๆ <laughs> เมล็ดพันธุ์ของมังคุดป่าชนิดนี้ ศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ หกศูนย์หก เก้าเก้าห้าห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์เก้า อังสรา ศูนย์เก้า กับมังคุดป่า ทักมาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ